เริ่มแล้วใช่ไหม อ๋อ อันนี้ก็คือมี มีเราแล้วใช่ไหม อ่า อ่าสวัสดีค่ะ เห็นไหม สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาทบทวนเรื่องของดีในตำบล ครั้งที่แล้วนะคะ เราได้อ่านบทที่ สิบสาม เรื่องของดีในตำบลไปแล้ว ซึ่งวันนี้เราก็จะมาคุยกันว่าสิ่งที่เราอ่านไปนั้น ได้รู้ความรู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง ของดีในตำบลคืออะไร เด็กๆทราบไหมคะว่าของดีในตำบลนั้นคืออะไร ของดีในตำบลก็คือสินค้าหัตถกรรมที่เกิดจากการนำสิ่งของที่มีอยู่ในชุมชนในตำบลของจังหวัดต่างๆนำมาประดิษฐ์คิดสร้างสรรค์ขึ้นใหม่ตามภูมิปัญญาของชาวบ้านในตำบลนะคะ แล้วก็นำออกมาจำหน่ายขายให้กับนักท่องเที่ยวหรือว่า บุคคลใน ต่างจังหวัดต่างพื้นที่ที่เขาไปเยี่ยมชมในจังหวัดนั้นๆนะคะ ของดีในตำบลเป็นเรื่องราวของใคร เป็นเรื่องราวของเด็กหญิงยี่หวา กับครอบครัว แล้วก็ บุคคลในชุมชนที่ได้ทำของมาขายให้กับนักท่องเที่ยวในจังหวัดไหนเอ่ย ในจังหวัดพังงา จังหวัดพังงาก็จะมี สถานที่ท่องเที่ยวเช่นเกาะสิมิลัน หลายๆคนเคยไปแต่หลายๆคนก็เคยไม่เคยไปใช่ไหมคะ เห็นไหมว่ามันสวยแค่ไหน เป็นพื้นที่ที่ ติดทะเล เป็นหมู่เกาะที่อยู่ใน เอ่อ ในอะไรเอ่ย เด็กๆอ่านไปแล้ว เป็นหมู่เกาะที่อยู่ในทะเลอันดามัน เป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรอินเดีย นอกจากนี้ก็ยังมีเขาตะปู เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามอีกเช่นกัน นอกจากจะมีทะเลแล้วก็ยังมีสถานที่ต่างๆนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆได้ไปสืบค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมกันเอาตามความ สนใจของนักเรียนนะคะ ต่อไปของดีในตำบลในจังหวัดพังงาที่นักเรียนอ่านไปยังไม่หมดแค่สถานที่ท่องเที่ยวใช่ไหมคะ ก็ยังมีอาหาร อาหารคืออะไร อาหารก็มีน้ำบูดู แกงไตปลา สตอ แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ นอกจากอาหารแล้วก็ยังมี สินค้าที่ทำขึ้นจากฝีมือของคนในชุมชน ซึ่งเรียกว่าหัตถกรรม หัตถกรรมหมายถึง สิ่งที่ประดิษฐ์คิดค้นด้วยมือ ทำขึ้นมา จนเป็นประโยชน์ใช้สอยนะคะ อันนี้นักเรียนจะเห็นรูปว่าเป็นรูปของดอกกุหลาบ ทราบไหมคะว่ามันทำมาจากอะไร ทำมาจากเกล็ดปลา โดยที่ใช้ปลาจาก ที่มีในจังหวัดก็คือปลากระบอกและก็ปลากระพง ซึ่งเป็นปลาที่ตัวใหญ่เกล็ดใหญ่ไปด้วย ก็เลยสามารถนำเอาเกล็ดนั้นมาใช้ได้นะคะ โดยที่เขาเอาไปตากแห้งผสมสีตามที่ต้องการ แล้วก็เอามา ประกอบกันเป็นดอกกุหลาบสวยงามอย่างที่เราเห็นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลากระพงแล้วก็ปลากระบอกนะคะ ต่อไป ดอกไม้จากยางพารา จากยางพาจากยางพาราเป็นส่วนของที่ได้มาจากใบยางพารานะคะ จากในหนังสือเขาบอกวิธีขั้นขั้นตอนการทำว่า ให้เอายางพารา มาหมักในน้ำทิ้งไว้หลายวัน พอเนื้อ พอให้เนื้อใบเปื่อยแล้วก็นำไปต้มกับสบู่ จากนั้นใช้แปรงเล็กๆถูเบาๆจากใบเพื่อให้เยื่อใบหลุดออกมา แล้วก็ใช้น้ำยาฟอกขาวเพื่อกัดสีของใบให้ออกเป็นสีขาวนะคะ จากนั้นก็เอาไปย้อมสีแล้วก็มาทำเป็นดอกไม้ เห็นไหมคะว่าจะมีดอกไม้หลายๆสี อันนี้ทำมาจากใบยางพารานะคะ คุณครูก็จะมีทั้งรูปใบ ที่เป็นใบสดแล้วก็จากที่ผ่านนวัตกรรมต่างๆมาจนเป็นดอกไม้นะคะ อ่า เมื่อเราศึกษา ของดีในตำบลในหนังสือที่เราอ่านไปแล้ว จังหวัดพังงา ต่อไปเราลองมาศึกษาในจังหวัดนครสวรรค์ของเรากันบ้าง จังหวัดนครสวรรค์ของเรา มีสถานที่สวยงามมากมายที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว เช่นอะไรเอ่ย ในรูป ในรูปก็คือ อุทยานสวรรค์หรือที่เรียกกันที่เราเรียกกันว่าหนองสมบูรณ์ สิ่งที่โดดเด่นก็คือมังกรสีสวยตัวใหญ่ที่ตั้งอยู่หน้าอุทยานนะคะ วันนี้เราก็จะมาร่วมกัน ดูว่าในจังหวัดของเรานั้นมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไร มีอาหารขึ้นชื่ออะไรที่เป็นของดีในตำบล หรือว่ามี หัตถกรรมอะไรที่ สวยงามแล้วก็เป็นของฝากให้กับจังหวัดของเรานะคะ อันดับแรก สถานที่ท่องเที่ยวคุณครูยกตัวอย่างมาแค่สี่ที่นะคะ ก็จะมีวัดนครเอ่อ มีเขานอ มีภาสาร และก็บึงบรเพชร บึงบรเพชรนักเรียนทราบไหมคะว่าเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดของเรานะคะ นอกจากนี้ นอกจากมีบึงบรเพชรแล้ว จังหวัดของเราก็ยังมีแม่น้ำสายหลักสำคัญ ก็คือแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเอง แม่น้ำเจ้าพระยา เกิดจากแม่น้ำอะไรเอ่ย นักเรียนรู้ไหม เกิดจากแม่น้ำสองสายที่ไหลมาจากภาคเหนือก็คือแม่น้ำปิงและแม่น้ำน่าน ไหลมาบรรจบกันที่จังหวัดนครสวรรค์เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวได้สวยงามแล้ว เรายังมีขนมขึ้นชื่อที่เป็นของฝากจากนครสวรรค์ที่ทุกคนมาแล้วจะต้องซื้อกลับไปฝาก ญาติหรือพี่น้องก็คืออะไรเอ่ย ขนมโมจินั่นเอง ขนมโมจิก็เป็น อาหารขึ้นชื่อของจังหวัดนครสวรรค์เหมือนกันนะคะ และสุดท้ายคือ งานฝีมือหรืองานหัตถกรรมที่คุณครูได้พูดไปใน ตอนต้นนะคะ จังหวัดนครสวรรค์ของเรา มีงานฝีมือก็คือ เครื่องปั้นดินเผาจากบ้านมอน ตำบลบ้านแก่ง แล้วก็งาช้างแกะสลักนะคะ เห็นไหมว่าจังหวัดของเราก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม มีอาหาร มีขนม แล้วก็มีงานฝีมือหัตถกรรม วันนี้คุณครูขอมอบหมายงานให้นักเรียนนะคะ สืบค้นว่า ของดีในตำบลของตนเองนั้นมีอะไรบ้าง แล้วก็ให้วาดภาพนำเสนอมาหนึ่งอย่าง แล้วก็ส่งมาให้คุณครูได้ชมแล้วก็ได้แชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันคาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ